การปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูด เมื่อพบผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูด หนึ่ง ห้ามถีบ การช่วยเหลือเบื้องต้นที่ถูกต้อง ต้องแยกผู้ประสบเหตุออกจากวงจรไฟฟ้า โดยวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปลดสวิตช์ที่จ่ายไฟ เช่นคัทเอาท์เต้าเสียบออก สอง ใช้ไม้แห้งหรือเชือกแยกผู้ป่วยออกจากวงจรไฟฟ้าก่อน จากนั้นเรียกและเขย่าตัวผู้ป่วยเพื่อดูว่าหมดสติหรือไม่ และจัดผู้ป่วยให้นอนราบหงายบนพื้นแข็ง ตรวจสอบว่าผู้ป่วยหยุดหายใจหรือไม่ ถ้าหยุดหายใจต้องเป่าปาก ขอย้ำว่าต้องเป่าปาก ห้ามดูด การเป่าปากให้ใช้มือกดหน้าผากผู้ป่วยให้แหงนหน้าขึ้น และใช้มืออีกข้างดันคางผู้ป่วยให้สูงขึ้น ให้เอานิ้วชี้กับหัวแม่มือบีบจมูกผู้ป่วยให้แน่น เพื่อให้ลมเข้าออกได้ทางเดียว คือทางปาก แล้วเป่าลมเข้าทางปาก ขอย้ำว่าทางปากเท่านั้น ไม่ควรเป่าทางจมูก แล้วเป่าลมหายใจเข้าปอดผู้ป่วยให้เต็มที่สองครั้ง แล้วปล่อยลมออกมา ถ้าหัวใจหยุดเต้น ต้องนวดหัวใจ ตรวจสอบได้โดยการจับชีพจรผู้ป่วยที่คอหรือที่ข้อมือของผู้ป่วยประมาณ ห้า วินาที ตำแหน่งที่กดบริเวณเหนือลิ้นปี่ และประสานมือให้แน่นกดให้ยุบลงไป หนึ่งถึงสอง นิ้ว เพื่อเป็นการนวดหัวใจ ความเร็วในการนวดหัวใจประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที หรือกดตามจังหวะเพลงนี้ และร้องเพลงตามไปเบาๆ
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรยิ่งตรใจไปเปล่า
นวดหัวใจ สามสิบ ครั้งสลับกับการเป่าปาก สอง ครั้ง หากผู้ป่วยไม่หายใจและหัวใจหยุดเต้น เป่าปาก สอง ครั้งสลับกับการนวดหัวใจ สามสิบ ครั้ง เท่ากับ หนึ่ง ชุด ให้ทำสลับกันจนครบ สี่ ชุด และประเมินอาการผู้ป่วย หนึ่ง ครั้ง โดยการจับชีพจร การปฐมพยาบาลต้องทำทันทีที่ช่วยผู้ถูกกระแสไฟดูดออกมา และควรนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล ขณะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล ต้องทำการปฐมพยาบาลตามขั้นตอนดังกล่าวตลอดเวลาจนกระทั่งถึงมือแพทย์ ขอขอบคุณ แผนกส่งเสริมและเผยแพร่ความปลอดภัย กองมาตรฐานความปลอดภัย ฝ่ายมาตรฐานและความปลอดภัย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กังฟูทัตดี